อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อย อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อย อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อยคานแล้วคานมาหาอยู่ <coughs> ก็ยังไม่คานเร็วขนาดนั้นแต่ว่าคานแล้วแหละ อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อยอันตะตรงตะทิ้งตรงทิ้ง ตะตรงตะทิ้งตรงทิ้ง ไป ปูนปูน อ่ะปูนปูน ตัวประชาแล้วตัวประชาแล้วปุตไตปุตไตปุตไต อ่ะปุตไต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  ทุกคน แซบแซบ อีหวา อีหวาแซบแซบ โอ้เป็นไง โอ้ย
ต้องเช็คยัง
อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย ทิ้งหน่อย อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อย อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อยคานแล้วคานมาหาอยู่ <coughs> ก็ยังไม่คานเร็วขนาดนั้นแต่ว่าคานแล้วแหละ อันน้อยทิ้งหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อยอันตะตรงตะทิ้งตรงทิ้ง ตะตรงตะทิ้งตรงทิ้ง ไป ปูนปูน อ่ะปูนปูน ตัวประชาแล้วตัวประชาแล้วปุตไตปุตไตปุตไต อ่ะปุตไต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  ทุกคน แซบแซบ อีหวา อีหวาแซบแซบ โอ้เป็นไง โอ้ย มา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  อันน้อยทิ้งน้อยนี่น้อยนี่น้อย ทิ้งน้อย อันน้อยทิ้งน้อยนี่น้อยนี่น้อยทิ้งน้อย อันน้อยทิ้งน้อยนี่น้อยนี่น้อยทิ้ง